แต่พี่ลองรถหน่อยไหมลองนิดนึงไหมแบบเบาๆนิดนึง
อะไรพี่ ผมกลัวนะ
ฮะ
อ๋อ บอยเบรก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 โอ้ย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 บอยเบรกไอ้เหี้ยรถโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้ย
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาให้พี่โอมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป
ครับพี่ ครับ
แว้นกับแลมโบหน่อย
ได้เลย
เคยนั่งเคยขับยังจริงป่ะ
ไม่เคย ไม่เคยอะไรเลย
พี่ไอป่ะ
ไม่แอปเรื่องจริงสาบานได้เลย
โอ้ยพี่เป็นผู้บริหารขายรถนี่พี่ไม่เคยขับแลมโบเลยเหรอ
จริงๆไม่เคยเลย
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตครับพี่
โหตื่นเต้นไหม
โอ้โหมาก
เหรอโหดูเหงื่อออกนะ
จริง ร้อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดู
ได้พี่
มาเราลองเดี๋ยวเปิดประตูด้วยนะ
พี่เปิดหลังคาให้ผมดูหน่อย
ได้
เป็นรถที่ผมชอบที่สุดคือพวกรถแบบรถเปิดประทุนพวกคาบิโอเลตพวกอะไรเงี้ยสไปเดอร์อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริง
ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ว้าว ชอบ
ดังเกินเอาตัวว่าดังแบบเมื่อกี้นะ
อ่า
กล้องแม่งตัด เสียงตัด เปิดประทุนไปเลยนะพี่
ด่า อะไรพี่
เปิดประทุนไปเลย
แดดเมืองไทยได้ไหม
เดี๋ยวเราไปลองก่อนไง
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วจริงๆอะ
ลองขับก่อน
จริงๆผมจะบอกว่าผมมาขาวมากนะ มาโดนพิษเมืองไทย
เรา
ทำสี
อ๋อมา
ไปพี่ไปเป็นบุญตูดข้าละได้นั่งแลมโบด้วยเอาเท่ ก็เท่ครับน้องๆนี่มีน้องๆเลยนะ นี่อาหารก็มานี่ ก
FC มาเต็มเลย
็ไม่ธรรมดา
นี่คือออกตัวเฉยๆพี่
ครับนี่แค่ออกตัวเหรอ
ได้พี่
เชื่อไหมตั้งแต่ทำธุรกิจขายรถมาก่อนนะ
ครับ
ไม่เคยนั่งเลยนะ
ไม่เคยนั่ง
ไม่เคยนั่ง
จะเป็นคนขับป่ะ เราจะเปิดประทุนอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่
ฮะ
แดดเมืองไทยก็รู้สึกว่า
ก็ร้อนนะพี่
อากาศดีพี่อากาศดี
อากาศดีนะ
ดีนะที่ยังไม่ตาย <laughs> โอ้โหยังแสบโอ้ย
อุ้ย ผมเป็นหนึ่งดอก
ครับ นี่มันคือรถในฝันผมเลยนะ ใช่
คือ แสงมันเยอะไปวะเนี่ยเดี๋ยวปิดประทุนเดี๋ยว
ใช่พี่
โอเคปิดประทุนกัน แม่ตรงกลางนี่เลยพี่โอ้โหตากล้องคุณไม่ธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาไหม
แม่งโผล่มาจากนี่เลย อันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้พี่โอมเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลิปที่มาสอนพี่โอมขับรถนะ
ครับ ได้ครับพี่
ขับรถ Lamborghini รถในฝันของแกหน่อยจริงๆพี่โอมแม่ก็ตังค์เยอะนะ
โอ้ไม่พี่ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
เอาไปเอาเก็บไว้หมุนด้วยนะ
ทำธุรกิจดีกว่าพี่ทำธุรกิจ
คือจริงๆว่าคนที่มีรถ Lamborghini ต้องเงินเหลือป่ะ พี่คิดป่ะ
จริงๆ จริงๆผมมองว่าช่วงอายุผมตอนนี้ครับทำธุรกิจให้มันมั่นคงก่อนดีกว่า
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเราเอากำไรไปซื้อในอนาคตได้แต่ตอนนี้เราขอเพิ่มทุนใช่ครับ
เออเออเออพอมีพอกิน อ๋อจริงๆรถอะจริงๆมันสำคัญนะพี่
ครับพี่
เพราะว่าคนชอบมอง เกี่ยวกับถ้าเราทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์รถยนต์หรือว่า
ครับ
เราทำเกี่ยวกับรถอะพี่
อ่า
มันต้องมีพี่เอาไว้ให้กับคนที่แบบ เหมือนกับความสำเร็จของตัวเองดีกว่านะ
เขาเรียกเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จนะ
แต่ร้านผมสู้พี่ไม่ได้นะ
โอ้ยไม่หรอกพี่บอย
เออแบบ ร้านพี่สวยมาก
โอ้โหไม่เลยไม่เลย
ในใจแบบ พี่ลงทุนตรงนั้นก็เกือบจะซื้อแลมโบได้คันแล้วแหละ
โอ้ไม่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 ถ้าผมมาซื้อคันนี้ผมต้องขายรถทั้งโชว์รูมผมมาซื้อนะ
ขนาดนั้นเลย
เออใช่พี่
เออ นะฮะก็มาดูกัน
ครับ
แล้วเอาขำๆไว้ก่อนนะพี่นะ
ได้พี่ได้นะ
พี่ในใจพี่คือแบบอยากมีไหมอยากมีในใจ
โคตรอยากมีอันนี้คือรถในฝันเลยพี่ตั้งแต่เด็กๆเลยการาโดตัวเนี้ยแล้วเขาเรียกอะไรสไปเดอร์เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้เอาตัวสไปเดอร์ใครเอาสติกเกอร์แปะตรงล้อกูน่ะ
สไปเดอร์
ไอชิบหายเดี๋ยวดูเดี๋ยวได้เขียนชิบหาย
เสียงมันตีล้อขึ้นมา
เออเดี๋ยวเราต้องทำเร็วๆเดี๋ยวมันก็หลุด แบบลูกหลุดแล้วลูกน้องพี่ก็สดจริงนะดูได้เลยไหมนู่นโอ้โหขึ้นหลังคา
ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า
เห็นเห็นเออเห็นเห็นโอ้โห
อ๋อเห็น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 
แน่นอนเลยอ่ะ
ครับ
รถในฝันอ่ะอยากให้พี่โอมเนี่ยได้ขับรถในฝันหน่อย
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวมาสอน ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อันนี้ก็จะวนตรงนี้นะพี่วนสี่สามสี่รอบแล้วแต่พี่เลย
ได้เลยพี่ได้เลยพี่
มาเดี๋ยวเราสอนตรงนี้นะฮะ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวมาสอนก่อนมา
ได้พี่
สอนก่อนก็คือเนี่ยพี่เวลารถแลมโบเนี่ยกดเข้าเกียร์ว่างคือสองกดพร้อมกันสองที
อ่า ครับ กดสองที สองที
อันนี้พี่น่าจะรู้เบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พอกดเกียร์หนึ่งก็กดตรงนี้
เป็นเกียร์หนึ่ง
ถอยหลังคงไม่มีเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้ก็แค่นี้ถ้าพี่ก็เหยียบไปแต่ทีผมอยากให้พี่สับเกียร์ออโต้เดี๋ยวผมส่งออโต้ให้
ครับ
เวลากลับเราก็เปลี่ยนเกียร์ตลอดนะ
อ๋อนี่คือสปอร์ตก็คือจะแรงขึ้นอันถ้าไป A เนี่ยออโต้อันนี้คือสปอร์ตและนี่คือคอซ่าคอซ่านี่คือแรงสุดเลย
เออหรือ อ่า คือออโต้เนี่ยสำหรับพี่ผู้หญิงขับอ่ะ
ผู้หญิงขับสบายสบายอ๋อ
ไม่ต้องขับเกียร์ แต่ว่าข้อเสียของออโต้รุ่นนี้เวลามันเราส่งไม่ถึงอ่ะมันจะกระชาก
ครับ อืม มันตึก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 ใช่ไหมครับอ๋อ
มันกระชากมาลงก็กระชากอ่ะโอเคก็ลองนะประมาณนี้
มาพี่ได้ครับตอนนี้มันเป็นเกียร์ว่างอยู่ปะ
อ่ะผมก็ เกียร์ว่างครับพี่
เกียร์ว่างใช่ไหม
เกียร์
ครับ
<laughs> แล้วกล้องบอกว่าอะไรอ่ะ
มันจะหล่นเลย
เออจะเริ่มใครไปปรับกล้องเล่นโอ้โหนะฮะ
โอ้
พี่โอม
ครับ
ดูพี่แบบ professional มากเลยนะตอนนี้ แต่แรงสั่งได้ครับพี่ คือพี่เหมาะมากเลยนะหน้าพี่เนี่ย
จริงเหรอพี่
เออเหมาะแบบเป็นเหมาะเป็นแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยพวงมาลัยจะแข็งนิดนึง
โอ้ อันนี้คือเกียร์ว่างอยู่ อ่า
โอเคแล้วลองกดเกียร์หนึ่ง
เดี๋ยววันนี้เกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วก็ แล้วลองเหยียบดู
โอเค ถ้าเราปล่อยเบรกยังไม่ไปถูกไหม
ใช่รุ่นนี้จะต้องเหยียบมันเป็นแรงส่งครับ
ต้อง อ๋อต้องเติมคันเร่งก่อน
อารมณ์มันก็แบบ ช่วงออกตัวมันจะฝืดนิดนึง
ครับพี่
แต่เวลาเหยียบมันดังได้ดังใจนะฮะ ก็อารมณ์ประมาณ
อืมโอเคพี่
นะ
ครับ
ดีพี่ก็ขับถนนใหญ่ได้นะ
อุ้ยไม่เอาพี่
เออไว้
กลัวพี่กลัวกลัวกลัวอะไรวะ
กลัวนะ เออกลัวจะตัง
กลัวไม่มีปัญญารับใช้อะดิ
เออโอ้ย ธรรมดา ไม่ธรรมดา
แต่เบรกมันชิดกับคันเร่งมากเลยพี่
เออ ใช่ข้อเสียมันกาลาโดตัวนี้เป็นอย่างนี้จริง
อ้าว
มีคนบ่นว่าถ้าใส่รองเท้าถ้าใส่รองเท้าใหญ่ๆอ่ะมันจะค่อนข้างจะลำบากแข็งๆนะ
ครับพี่ใช่ใช่ใช่
เบรกเซรามิกทำไมต้องแข็งไม่รู้นะพี่โอรู้ไหม
<laughs> ไม่รู้ผมไม่เคยขับเลยพี่
เอาจริงเหรอ
ใช่พี่รถที่ดีที่สุดที่ผมไม่เคยขับก็คือเบนซ์นั่นแหละคันที่ผมเอามาหาพี่นั่นแหละครั้บ
แต่ รถ โอ คือแบบ
เออแต่เบรกแข็ง
ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ปึ๊บ
เออ โอ้โหเป็นไง
อ๋อ ได้พี่
ผมว่าผมให้แรงพลังบวกพี่อะผมเชื่อได้เลยปีหน้าพี่ต้องมีแล้วแหละ เอาจริงๆนะมันจะมีอะไรที่แบบว่าก้าวกระโดดไปพี่
ครับจริงๆเป็นรถในฝันผมเลยนะการาโดตัวเนี้ย
นะงั้น อ่าจริงไหม
จริง
จริงนะเพราะว่าทุกคนก็อยากมีมะ
ครับ อยากมีครับพี่
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองไปลอง test ดูว่า
มาพี่ป่ะ
ไปลองแบบขับยาวๆดูนะว่าอารมณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ
ได้พี่ได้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 ให้พี่บอยขับนะ
ขับนะครับ อ่ะขับนิ่มๆแล้วกันนะ
โอเคได้ได้
ขับนิ่มๆขับนิ่มๆ
ครับพี่
ก็เรื่องราวของพี่โอมนะฮะก็อยากจะไปให้ติดตามที่ช่องอีกทีนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้มองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
มันกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เราต้องอดก็คือความ กล้าแล้วก็ความมุ่งมั่น
ครับ อืม
ใจกล้าหน้าด้าน
ได้ครับพี่
นะฮะก็สิ่งสำคัญที่สุด
ต้องกล้านะต้องทำนะคิดปุ๊บต้องทำเลยอันนี้สำคัญครับคิดปุ๊บต้องทำเลย
เออ ได้ ได้
เราจะไม่รอไม่อะไรทั้งนั้นครับ
ได้ประมาณนี้ฮะ
ใช่
แต่พี่ลองรถหน่อยไหมลองนิดนึงไหม
อะไรพี่
แบบเบาๆนิดนึง
ผมกลัวนะ
ฮะ
ผมกลัวนะผมพูดจริงนะ
จริงเหรอ
กลัวกลัวจริง
จริงเหรอ
จริง โอ้ยอ๋อ พี่บอยเบรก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 อ๋อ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 พี่บอย อ๋อ พอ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 พี่บอยเบรกไอ้เหี้ยรถโอ้ยโอ้ยไอ้บอยไอ้บอย ไอ้บอยโอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้ย กลัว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 อุ้ย
โทษทีโทษที โทษที
โอ้
ได้จากใจไหมพี่
ได้แรงแรงพี่แรงแรงเลยแรงเลยไอ้เหี้ยแรงไปไหนก็ไม่รู้
นะ
โอ้
โอ้โหพี่
พอใจ ผมหายแวบเลย
จะบอกว่า
ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเกตกเลยอะ
ครับ
เกน้ำมันตกเลย
เกณฑ์น้ำมันตกเลยครับ โอ้พี่
คือแบบ
ใจหายแวบเลย
ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหเนี่ย
ครับ
รถตู้คุณก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ติดตูดกูมาเลย
ครับ
โอ้โห
พี่แต่มันแรงมากนะ
เวอร์ เวอร์จริง
กลัวพี่กลัวครับ
เวอร์จริง
กลัวคือทุกคนเห็นแบบเห็นผมอย่างนี้นะ
เออ
เห็นผมนี้นะ
เออ
ผมไปแข่งโกคาร์ทนะ
เออ
ผมมีถ้วยในการได้รางวัลตอนแข่งรถนะ
เออ
แต่งรถซิ่งนะเชื่อไหม
เออเออ
แต่งเอา feel ไม่เคยกลัว
เหรอ จริงเหรอ
กลัวโถพี่ ถามใครก็ได้รู้ทุกคน
โอ้โหเอาคือแบบพี่เป็นคนชอบรถสวย
รถสวย
อ่าฮะ
ใช่ครับไม่ได้ชอบขับเร็วเลยไม่ชอบเลย
เวอร์จริง
ครับ
เวอร์ เห็นหน้าแบบเวอร์แท้
โอ้ นี่ได้เตรียมกับทีมงานผมปะเนี่ย
ก็
ฮะได้
นิดนึงก็นิดนึง
อ๋อเตรียมมาใช่ไหมอ๋อไอ้พวกทรราชไอ้เหี้ยมึงเอากูซะแล้วอ๋อกูว่าเอ๊ะทำไมตั้งกล้องเรียบร้อย
ก็เกณฑ์หลุดเลย
อ๋อ เออ โอ้
เมื่อกี้ก็ขึ้นประมาณ106เองนะพี่
เท่าไหร่นะ
106เอง
แต่ torque มันเนี่ยพี่
นะ
มันน่ากลัวตรง torque มันเนี่ย
ขอกันนะ
ได้ torque มันเยอะ
แต่ว่าแล้วมันไม่รถมันเยอะด้วยแล้วแซงซ้ายแซงขวามันก็เลยรู้สึก
ใช่ครับพี่ อ่ะ
แค่ประมาณ4เกียร์สั่งได้นะ
โอ้พี่ใจหายแวบเลยอ่ะ
กลัวจริงกลัวจริง
โอ้
โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝาก
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่โอมD-CAR นะ
ครับผม
ได้แกล้งเขานิดนึงก็รู้สึกมีความสุขนะแล้วก็เอาตรงๆนะเรื่องความเร็วนะใครๆก็กลัวหมดนะ
ครับ กลัว
ใครที่นั่งอ่ะผมพูดตรงๆนะ
ครับ
มันกลัวอยู่แล้ว
อ่ะ
ตัวผมนะพี่ขับผมก็กลัว ฝากไปติดตามช่องพี่โอมด้วยนะฮะแล้วเขามีคอนเทนต์เนี่ยเขาเอารถมาแต่งที่ร้านแล้วก็ลองไปติดตามดูนะ
ครับพี่ ได้ครับ
คลิปนี้อาจจะผมไม่รู้ใครจะลงก่อนหรือลงหลังก็ลองไปติดตามพี่โอมดูแล้วก็ฝาก
ได้ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยกับพี่โอมด้วยนะฮะ
ได้ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
วันนี้ก็ ขอปิดก่อนกลัวพี่โอมน่าจะด่ากูเยอะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายครับ
บ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ